ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนรหัส แล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรของ Hotmail นะครับผมยังได้มาที่ Google นะครับผมพิมพ์เข้าไป Hotmail ครับ นี่เลยครับผม แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ โอเค ต่อไปแล้วก็ใส่อีเมลของเรานะครับผม โอเคครับ นี่ฮะ เข้ามาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาที่ขวามือฮะบัญชีครับ บัญชีของฉันนะครับผมไปที่ความปลอดภัยนะฮะ ความปลอดภัยก็เปลี่ยนรหัสก่อนนะครับผมนี่ครับรหัสนะครับผมใส่รหัสเดิมครับ แล้วก็รหัสผ่านใหม่ครับผมโอเคครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปที่เบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะฮะแล้วก็เปลี่ยนครับนี่ครับ ก่อนจะลบตัวนี้ครับผมก็ต้องเพิ่มก่อนนะครับผมนะครับผมเพิ่มเบอร์โทรก่อนนะครับนี่ฮะก็รอข้อความครับผมนะฮะรหัสนี้จะส่งไปที่เบอร์โทรของเรานะครับโอเคถัดไปครับนะฮะก็เรียบร้อยครับ เป็นเบอร์ของเราก็เราก็ลบเบอร์เก่าทิ้งนะครับผมนี่ครับโอเคครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนรหัสนะฮะเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรในของ Hotmail นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะง่ายมากเลยนะครับผมเราสามารถเปิดแบบป้องกันสองชั้นได้ครับผมนะฮะนี่ขั้นตอนนะครับไม่ยากนะครับผมง่ายๆมากครับผมฝากเพจขายซื้อขาย ไอ ดี พี บี ด้วยนะครับนะฮะปืนโค้ด ไอ ดี Barrett นะครับผม ไอ ดี ไอ ดี Barrett นะฮะก็มีอัปเดตตลอดนะครับผมใครสนใจไปด้วยหรือว่าจะลิงก์แบบ ไอ ดี ทั้งหมดนะฮะนี่ฮะ ไอ ดี ทั้งหมดนะฮะผมในเว็บผมจะดูง่ายหน่อยนะหรือว่าหน้าหน้าหน้าเพจได้ครับเพจNotZaTalibanผมจะทิ้งลิงก์ไว้ได้ครับผมแล้วก็จะมีเครดิตนะครับผมซื้อใครมาเอ่อเพจนี้ขายดีมาหลายปีนะสองสามปีแล้วครับผมเครดิตล่าสุดมีครับนะซื้อขาย ไอ ดี โบลงบาเลตนะฮะคนประเทศเพื่อนบ้านคนลาวก็มาซื้อนะครับผมคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็มาซื้อนะฮะก็มีนะครับผมนี่ฮะก็ออกเรื่อยๆครับมีหลักฐานการโอนซื้อขายนะฮะสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับผมนะฮะก็ฝากกันด้วยนะครับผมเพจNotZaTalibanฮะ